อชาตศัตรูกับ พระเจ้า ปเสนทิโกศล รบกันแล้ว พระเจ้าอชาตศัตรูแพ้ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ จับพระเจ้าอชาตศัตรูได้แต่ก็ปล่อยให้กลับไป พระสงฆ์ก็เลย สนทนากันเรื่องนี้ว่า <coughs> ทำไมถึงปล่อยไปทำไมไม่ประหารอะไรประมาณนั้นนะ พระพุทธเจ้าเสด็จไป แล้วก็ตรัสคาถานี้ขึ้นว่า คนจะแย่งชิงได้เท่าที่การแย่งชิงนั้นจะเป็นไปได้ แต่เมื่อใดคนเหล่าอื่นมาแย่งชิงบ้าง เมื่อนั้นผู้แย่งชิงนั้นก็กลับถูกเขาแย่งชิงไป เพราะว่าบาปยังไม่ให้ผลเพียงใด คนพาลย่อมสำคัญบาปว่าเป็นของดีเพียงนั้น แต่เมื่อใดบาปให้ผล เมื่อนั้นคนพาลย่อมประสบทุกข์ ผู้ฆ่าย่อมได้รับการฆ่าตอบ ผู้ชนะย่อมได้รับการชนะตอบ ผู้ด่าย่อมได้รับการด่าตอบ และผู้โกรธย่อมได้รับการโกรธตอบ เพราะเมื่อกรรมให้ผล ผู้แย่งชิงนั้นย่อมถูกเขาแย่งชิงไป พระเจ้าตรัสอย่างนี้